บทที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหก เจ้าของร้านเต้าหู้น้ำซุปเล็กๆแห่งนั้นไม่มีทางรู้เลยว่าวันหนึ่งเขาจะได้พบกับหญิงสาวที่อยู่ในตำนานของปู่ทวดคุณหนูไซโตะที่เขาเคยได้ยินมาแต่ในเรื่องเล่า ว่ากันว่าแม้แต่ทวดของเขาเองก็ไม่เคยรู้ชื่อจริงของหญิงสาวผู้นั้นรู้เพียงว่าเธอมีแซ่ว่าไซโตะซึ่งเป็นหนึ่งในนามสกุลที่พบบ่อยที่สุดในญี่ปุ่นยิ่งทำให้การสืบหาต้นตอแทบเป็นไปไม่ได้เลย หลังจากลิ้มรสเต้าหู้น้ำซุปจนหมดชามหลินหวานเอ๋อก็จ่ายเงินเรียบร้อยก่อนจะสะพายกระเป๋าเป้ขึ้นหลังเดินออกจากร้านไปด้วยท่าทางร่าเริงสดใสราวนักเรียนหญิงที่เพิ่งเลิกเรียน ออกจากร้านได้ไม่นานเธอก็ยังคงมุ่งหน้าไปทางวัดคิงคาคุจิหรือวัดทองอันงดงามแต่สายตากลับไม่อยู่กับทางข้างหน้าหากแฝงไว้ด้วยความสนใจต่อร้านค้าต่างๆที่ตั้งเรียงรายสองข้างถนน หลินหวานเอ๋อหญิงสาวผู้นี้เคยใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นมาเป็นเวลายาวนานจนกระทั่งก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ เธอจึงจากประเทศนี้ไป ครั้งหนึ่งในอดีตตอนที่อยู่ในเกียวโตเธอคือคุณหนูไซโตะผู้เปี่ยมเมตตาและใจกุศลเป็นหญิงสาวผู้มีชื่อเสียงในวงสังคมชั้นสูงผู้คอยให้ความช่วยเหลือผู้คนในยุคที่ญี่ปุ่นเพิ่งผ่านพ้นการปฏิรูปเมจิกำลังเปลี่ยนผ่านจากชาติเกษตรกรรมไปสู่ประเทศอุตสาหกรรม ในยุคนั้นลัทธิทหารยังเพิ่งเริ่มตั้งเขาและประชาชนส่วนใหญ่ในเกียวโตต่างดำรงชีวิตอย่างยากลำบากแต่ร้านเล็กๆมากมายในตอนนั้นล้วนเคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณหนูไซโตะไม่มากก็น้อย สิ่งที่ทำให้หลินหวานเอ๋อถึงกับตะลึงคือหลังเวลาผ่านไปนับร้อยปีร้านเหล่านั้นบางร้านยังคงดำรงอยู่ ร้านซูชิที่เปิดมานานกว่าสองศตวรรษร้านเทมปุระอายุสามร้อยปีร้านชุดกิโมโนและชุดเสื้อผ้าที่สืบทอดมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเก้า เกียวโตในวันนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายของอดีตกาลและเหตุที่ญี่ปุ่นยังคงรักษาร้านเก่าเหล่านี้ไว้ได้ก็เพราะดินแดนแห่งนี้แทบไม่เคยถูกศัตรูรุกรานหรือถูกยึดครองแม้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่พวกเขาได้สร้างหายนะไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่สุดท้ายดินแดนส่วนใหญ่ของพวกเขาก็ยังรอดพ้นจากไฟสงครามทำให้ชื่อเสียงและมรดกของร้านเก่าแก่เหล่านี้ยังคงสืบทอดต่อมาได้จนถึงปัจจุบัน ขณะที่หลินหวานเอ๋อสวมบทบาทเป็นนักเรียนสาวผู้แอบหนีเรียนจากโอซาก้ามาเที่ยวเล่นในเกียวโตเดินทอดน่องไปตามถนนอย่างไร้กังวลนั้นในขณะเดียวกันที่ภายในวัดคิงคาคุจิอันเฉิงฉีผู้หนึ่งกลับไม่รู้เลยว่าหลินหวานเอ๋อกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆ ตั้งแต่วันที่เธอจำแลงตายเพื่อหนีจากสายตาผู้คนอันเฉิงฉีก็ทำงานอยู่ในเงามืดมาโดยตลอดเธอเฝ้าปักหมากวางกลยุทธ์และสร้างเส้นทางแห่งโชคชะตาอย่างรอบคอบทว่านางไม่เคยคาดคิดเลยว่าจู่ๆวันหนึ่งแผนการที่ปิดบังมานานจะถูกหลินหว่านเอ๋อเปิดเผย ยี่สิบ นาทีก่อนที่เธอจะเดินทางมาถึงเกียวโต ถังซื่อไห่ก็ได้เดินทางมาถึงวัดคิงคาคุจิก่อนแล้วและได้เข้าพบกับอันเฉิงฉี อันเฉิงฉีมีสีหน้าพอใจเป็นอย่างมากพลางกล่าวชมเขาด้วยรอยยิ้มว่าซื่อไห่คราวนี้นายทำได้ดีมากที่ผ่านมาลำบากไม่น้อยสินะต่อจากนี้ก็พักผ่อนได้ตามสบายอยู่ที่นี่ไปก่อนสักระยะ ตอนนี้ครอบครัวของเซียวซูหลันได้ออกจากแผ่นดินจีนไปแล้วและการตัดสินใจฉับพลันของนางก็ได้ทำให้เซียวฉางควรกับหมาหลันปลอดภัยจากทุกความเสี่ยงซึ่งสำหรับอันเฉิงฉีแล้วนี่คือสถานการณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วล่ะ ถังซื่อไห่พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่แฝงความเศร้าคุณหนูเซียวจากไปเช่นนี้คุณชายคงเจ็บปวดมากไม่รู้จะต้องใช้เวลานานเท่าใดกว่าจะทำใจได้ อันเฉิงฉีพยักหน้าเบาๆก่อนถอนหายใจยาวตระกูลเซียวทั้งสามได้จากไปแล้วแต่ฉันรู้ดีว่าตอนนี้เฉินเอ๋อต้องทุกข์ทรมานใจอย่างหนักไม่เช่นนั้นเขาคงไม่รีบตามหลี่ย่าหลินมาช่วยเหลือในทันทีเขาคงตั้งใจจะทุ่มสุดตัวเพื่อตามหาซูหลันกลับมาให้ได้ แววตาของอันเฉิงฉีเต็มไปด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกความเจ็บปวดของมารดาที่ต้องแบกรับความลับไว้คนเดียว แท้จริงแล้วนางไม่เคยคิดจะควบคุมชีวิตของเย่เฉินไม่ได้ต้องการจะบงการชะตาของลูกชายเพียงแต่ช่วงนี้พลังฝึกฝนของเย่เฉินช่างช้าเกินไป วังหนีวานยังไม่อาจเปิดได้นั่นหมายความว่าเขายังไม่อาจข้ามผ่านช่องว่างระหว่างตนกับอู่เฟยเยี่ยนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอู่เฟยเยี่ยนหรือเมิ่งฉางเซิงแห่งเทือกเขาแสนลี้ต่างก็ไม่มีใครจะให้เวลาเย่เฉินมากกว่านี้หากเขาไม่เร่งยกระดับพลังอย่างเต็มกำลังแผนการล้างแค้นที่สั่งสมมาก็จะสลายไปในพริบตา เพราะเหตุนี้เองอันเฉิงฉีจึงเตรียมใจไว้แล้ว แม้วันหนึ่งเย่เฉินจะเกลียดชังนางก็ขอยอมแบกรับไว้แต่ผู้เดียว ยี่สิบ ปีแห่งความอดทนอับอายและการวางแผนในเงามืดของนางทั้งหมดก็เพื่อให้ลูกชายมีโอกาสเพียงหนึ่งเดียว โอกาสที่จะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งปวงลบล้างทุกหนี้แค้นและไม่ต้องหลบซ่อนจากใครอีกต่อไป นางพึมพำเสียงเบาวันหนึ่งเมื่อเฉินเอ๋อได้รู้ความจริงทั้งหมดยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเกลียดฉันมากเพียงใด ถังซื่อไห่ค้อมศีรษะกล่าวอย่างเคารพ คุณนายทำเพื่อแผนการใหญ่เชื่อว่าคุณชายต้องเข้าใจความหวังดีของท่านอย่างแน่นอนครับ บทที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ด อันเฉิงฉีพยักหน้าเบาๆก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาที่เอ่อคลอหางตาแล้วฝืนยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน อู่เฟยเยี่ยนยังคงคิดว่าฉันยังไม่ตายบางทีฉันอาจไม่มีโอกาสได้มีชีวิตอยู่จนถึงวันที่เฉินเอ๋อได้รับชัยชนะก็เป็นได้ นางเว้นจังหวะเล็กน้อยสายตาเหม่อมองออกไปในอากาศราวกับมองเห็นภาพอนาคตที่เลือนรางก่อนเอ่ยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น หากถึงวันนั้นฉันจากไปก่อนนายกับพี่ซุนใครที่ยังมีชีวิตอยู่จงไปพบเฉินเอ๋อแทนฉันด้วยบอกความจริงทุกอย่างให้เขารู้บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้ฉันเป็นผู้วางไว้ตั้งแต่ต้น ตราบใดที่เขายังยืนหยัดจนถึงที่สุดยังสามารถหัวเราะได้ในตอนท้ายต่อให้เขาจะเกลียดฉันจะโกรธหรือไม่เข้าใจฉันเลยก็ตามฉันก็จะยอมทั้งหมด น้ำเสียงของนางอ่อนโยนจนแทบถูกกลืนหายไปในอากาศแต่เขาต้องรู้ไว้ว่าในทุกย่างก้าวที่ผ่านมาเขาไม่เคยเดินเพียงลำพัง ขณะนั้นภายในพระอุโบสถหลักของวัดคินคาคุจิซึ่งปิดประตูเงียบงันไม่รับผู้คนมาหลายวัน พระเถระคงอินผู้ชราวัยกว่า เก้าสิบ ปีนั่งขัดสมาธิบนอาสนะผ้าหญ้าร่วมกับเหล่าศิษย์เอกไม่กี่รูปรอบกายอบอวลด้วยกลิ่นธูปอันสงบเย็นขณะที่พระเถระหนุ่มจิงชิงกำลังแสดงธรรมด้วยน้ำเสียงราบเรียบทว่าลึกซึ้งจับใจ อาจารย์คงอินรู้ดีว่าการที่วัดคินคาคุจิปิดปรับปรุงชั่วคราวในครั้งนี้แท้จริงคือการช่วยเหลืออันเฉิงฉีให้มีที่หลบภัยจึงทุ่มเทตั้งใจฟังธรรมอย่างจริงจังราวกับน้อมรับบุญใหญ่ ทั้งสองต่างเป็นเพื่อนร่วมทางแห่งธรรมะแม้ต่างวัยแต่กลับสนทนาเข้ากันได้อย่างลึกซึ้ง อาจารย์คงอินได้แรงบันดาลใจจากความเข้าใจในพุทธธรรมอันลึกของอาจารย์จิงชิงขณะเดียวกันอาจารย์จิงชิงเองก็ได้รับการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นจากความซื่อตรงและใจบริสุทธิ์ของพระเถระผู้ชรา เหล่าศิษย์ที่นั่งอยู่รอบๆต่างรู้สึกเหมือนได้รับพรได้ฟังธรรมที่ไม่อาจหาได้จากตำราใดบนโลก ทว่าแม้ใจยังสว่างแต่สังขารของอาจารย์คงอินกลับไม่อาจฝืนกาลเวลาได้อีกต่อไปการนั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานทำให้ลมหายใจของท่านเริ่มถี่และอ่อนแรง เห็นดังนั้นอาจารย์จิงชิงจึงยกมือขึ้นพนมกล่าวด้วยเสียงนุ่มนะโมอมิตาภะพระอาจารย์คงอินเห็นทีท่านจะเหน็ดเหนื่อยไม่น้อยวันนี้ขอจบธรรมะเพียงเท่านี้ก่อนเถิดโปรดกลับไปพักผ่อนเสียก่อนตอนบ่ายหากสบายขึ้นแล้วเราค่อยมาว่ากันอีกครั้ง อาจารย์คงอินหัวเราะเบาๆส่ายศีรษะพลางเปล่งถ้อยคำเป็นภาษาจีนกลางที่ชัดถ้อยชัดคำท่านจิงชิงฉันรู้สึกว่าชะตาชีวิตของตนเองใกล้จะถึงปลายทางเต็มทีแล้วโบราณจีนกล่าวไว้ว่าเช้ารู้ธรรมเย็นละสังขารหากได้ฟังคำสอนของท่านแม้เพียงวันเดียวก่อนสิ้นลมหายใจก็ถือว่าคุ้มค่าที่ได้เกิดมาเป็นคนแล้ว ความเข้าใจของท่านต่อพุทธธรรมลึกซึ้งจนฉันไม่เคยพบมาก่อนในรอบร้อยปีดังนั้นตราบใดที่ยังหายใจได้อีกสักนิดก็ขอให้ได้ฟังคำสอนของท่านต่อเถิด อาจารย์จิงชิงประนมมือโค้งคำนับด้วยความเคารพ พระอาจารย์คงอินสามารถวางเรื่องชีวิตและความตายลงได้อย่างสงบงาม เป็นสิ่งที่ฉันควรคารวะยิ่งนัก เช่นนั้น เราจะสาธยายต่อก็แล้วกัน ขณะเดียวกันที่ประตูทางเข้าวัดคินคาคุจิ ป้ายไม้ขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าเขียนไว้ว่า ขออภัยวัดปิดปรับปรุงชั่วคราว งดรับผู้แสวงบุญ ใต้ป้ายยังมีคำอธิบายถึงเหตุผลการปิดบูรณะ และกำหนดวันเปิดใหม่ที่ยังคงรอการประกาศ มีพระหนุ่มหลายรูปยืนเฝ้าประตูอย่างเคร่งครัด นักท่องเที่ยวที่พยายามเข้าใกล้ต่างถูกเชิญให้กลับไปด้วยความสุภาพ หญิงสาวร่างเล็กผู้หนึ่งเดินตรงเข้ามา เธอสวมเสื้อคลุมสีขาว สะอาดดวงตาเรียว ยาวเปล่งประกายอ่อนโยน เธอคือหลินหวานเอ๋อนั่นเอง พระหนุ่มรูปหนึ่งยกมือขึ้นพนม กล่าวเสียงเรียบ นะโม อมิตาภะ ขออภัยท่านสาธุชน กรุณาอย่าเข้าใกล้ไปกว่านี้ วัดคินคะ คุจิกำลังปิดบูรณะไม่เปิดให้เข้าชมในเวลานี้ หลินหวานเอ๋ยยิ้มบางๆอย่างสุภาพ ดิฉันต้องการเข้าไปพบพระอาจารย์คงอินสักครู่ค่ะ พระหนุ่มส่ายหน้า อาจารย์คงอินไม่ได้พบปะใครมาหลายปีแล้ว ขอรับโยมโปรดกลับไปเถิด
พระอาจารย์คงอินคือพระนักบวชที่โด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น ผู้เป็นเสาหลักแห่งวงการพุทธศาสนาในแดนอาทิตย์อุทัย ทุกวันจะมีผู้คนมากมายเดินทางมาวัดนี้เพียงเพื่อหวังได้เห็นท่านเพียงแอวบเดียว พระหนุ่มเหล่านี้จึงชินชาเสียแล้วกับการต้องปฏิเสธคนที่มาเยี่ยม
หลินหวานเอ๋อยังคงยิ้มไม่จางหาย ริมฝีปากขยับเอื้อนคำอย่างใจเย็น ขออภัยที่รบกวนค่ะ แต่ดิฉันมาที่นี่เพราะได้รับคำสั่งจากผู้อาวุโสในตระกูล บรรพชนของดิฉันมีสายสัมพันธ์กับพระอาจารย์คงอิน ขอเพียงท่านช่วยแจ้งแก่พระอาจารย์คงอินด้วยว่า เจิ้งผิง คุณหนูมาแล้ว นางยิ้มอย่างบางเบาดวงตาแฝงประกายลึกลับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะเข้าใจทั้งหมดเองค่ะ